인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해.
ถ้าพร้อมจะพร้อมเมื่อไหร่กรรมการก็บอกได้นะคะเดินเพลงต่อไปค่ะ กรรมการกรรมการพร้อมยังคะ กรรมการตัดสินใจได้หรือยังยากเย็นจริงๆเลยคนสุดท้ายนะคะ น้องกระโปรงยาวคนไหนคะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ่ะ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가볍지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해.
น้องแป้งปานิสราน้องแป้งปานิสรารายงานตัวได้ที่หน้าเวทีนะคะ น้องแป้งปณิสราค่ะ เอาล่ะค่ะ เท่ากัน
สี่ ลองระวังลองลองชนะเลิศที่ที่สี่นะอ้าวขอให้เป็นน้อง อ่าตบมือหน่อยค่ะเสื้อแดง
ค่ะ ค่ะ น้องอะไรคะลูก น้องอะไรคะ
ค่ะน้องพลอยค่ะ
น้องพลอยเหรอคะบ้านเลขที่เท่าไหร่ลูก
แปดสิบทับสิบหกค่ะ
เก่งมากเลยหนูกล้าแสดงออกนะคะ พี่ภูมิใจนะลูกนะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ อ่ารองชนะเลิศที่สามน้องอ้วนเขียว
น้องอ้วนเดี๋ยวน้องโดนัทค่ะ น้องโดนัทบ้านเลขที่เท่าไหร่แล้วลูก
อ่าน้องโดนัท
แปดสิบทับหนึ่งห้าสามค่ะ
ค่ะ ขอบคุณในความกล้าแสดงออกของหนูนะลูกนะ
โอ้โห ที่สองที่สองนะเอาเชียงใหม่ เชียงใหม่เชียงใหม่ใครรู้ตัวว่า
เอามายืนตรงกลางเวทีหน่อย มายืนตรงกลางเวทีหน่อยอ่ามายืนตรงกลางเวทีหน่อย
อ่า
ตอนนี้รางวัลที่เท่าไหร่คะ
อ่า อ่าที่ที่สามค่ะที่สามที่สาม
ที่สามรางวัลสองร้อยบาทที่สามจะเป็นของใคร
เชียงใหม่ค่ะเชียงใหม่สีส้มเชียง่ใหม่ค่ะ
อาเชียงใหม สาวเชียงใหม่จ้า
อ่า
น้องอะไรลูก
น้องกีครับ
น้องเกดไปซุ่มซ้อมที่ไหนมา ใครสอนให้ลูก ใครสอน
เก่งนะลูกโอ้เต้นเก่งโอ้ค่ะค่ะค่ะดีมากเลย
อ๋อ น้องเขาบอกมันอยู่ในสายเลือดค่ะ ค่ะงั้นรับรางวัลที่พี่ป๊อกได้เลยค่ะ
อ่า
เหลืออีกสองคน ฟังเสียงก่อนดีไหมคะ
ให้พี่นุชนะ
ให้พี่นุช เอาฟังเสียงก่อนนะคะ เสียงที่พูดนี้ไม่เกี่ยวกับคะแนนการตัดสิน เพราะว่าผลการตัดสินอยู่ในใจคณะกรรมการแล้ว เพียงแต่ว่าหนูสมควรที่จะต้องบอกกล่าวว่าหนูชื่ออะไร อยู่บ้านที่เลขที่เท่าไหร่ แล้วก็ คุณพ่อคุณแม่เป็นใครนะคะ เพื่อเป็นเกียรติแล้วก็เพื่อเป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่ของหนูด้วยนะคะ อ่า น้องน้องน้องพูดก่อนเลยลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิศินีสิงห์สุรารัตน์อยู่บ้านเลขที่แปดสิบทับหนึ่งศูนย์แปดค่ะ
น้องอะไรลูกชื่อเล่น
น้องเล้งค่ะ
น้องนิ้งชื่อคุณพ่อคุณแม่ล่ะคะ
คุณแม่ชื่อสะอาดหินคำค่ะ
อ๋ออย่างเดียวไม่พูดอะไรต่อค่ะอ๋อ อ๋อลูกยายอาจค่ะ ที่พี่ไม่ได้รางวัลเนี่ยเพราะว่าลูกยายอาจนี่แหละค่ะ อ่าน้องคนต่อไปค่ะ ถือไมค์แล้วบอกรายงานตัวลูก
ชื่อเด็ก เด็กหญิงสรินทิพย์โกษาอุทธะค่ะ เลขที่
น้องอะไร
มดค่ะ
น้องโมดอ้าวบ้านละลูก
เลขที่แปดสิบทับสี่แปดค่ะ
ค่ะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะคะ
พ่อชื่อว่าหนึ่งแม่ชื่อว่าติ๋วค่ะ
ไหนคะคุณแม่ติ๋วอะคะอายกมือโอ้ตายแล้ว ตบมือให้ให้เรเตอร์กำลังให้ความเห็นความเห็นอันนี้มีมาตรฐานให้กรรมการตัดสินเพราะฉะนั้นเนี่ยจะลงเอยที่ใครยังไงถือว่าเป็นความเห็นที่มีมาตรฐานแล้วนะคะในณเวลานี้เชิญค่ะ
ท่าท่าเยอะนะแล้วก็ทำท่าได้เออเข้าจังหวะทำท่าเหมือนนะคะส่วน น้องเมงอ่าค่ะส่วนน้องเสื้อแดงชื่ออะไรนะน้องมดอ่า น้องมดเนี่ยท่าโอ้โหท่าแม่นมากเป๊ะมากพี่ชอบชอบท่าที่แบบว่า
ไหนยังไงใหม่ดิใหม่ดิคะเออไหนไหนไหนท่าไหนท่าไหน
ถ้า หวานหวานข้าวเปลือก หวานข้าวเปลือกไง
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
ไม่ใช่
เอาท่ายังไงนะยังไงสไลด์
นี่เออ สะบัดขาหนีแม่เที่ยว
จบต้องมีท่านี้ด้วยค่ะแบบเป๊ะมากเลยก็เลย ขอประกาศคนที่ได้รางวัลที่หนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะก็คือน้องมดนะคะรางวัลที่หนึ่งค่ะ
น้องมดค่ะ ได้รางวัลที่หนึ่งค่ะยินดีด้วยนะคะน้องมดค่ะได้รับรางวัลห้าร้อยบาทจากป้าเล็กนะคะแล้วก็รางวัลที่สองก็เป็นน้องนิ้งค่ะรางวัลสามร้อยบาทจากป้าเล็กอีกเช่นกันนะคะ
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใครแต่มีน้ำใจล้นปริ่ม ทั่วโลกเราขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้มเราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามพ้นถิ่นนั้นคุณ มาผู้ใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่าน ต้องการ ชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนผู้อาศัยอย่าทำอะไร ให้ไทยร้าวรานคนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกอุ่นจานใครลืมคนไทย นั้นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ที่ทรงเปรียบเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณสยามใจบุญจะยิ้มเสมอ
ท่านใดที่จะให้รางวัลน้องเดี๋ยวขอให้จบเพลงก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจบเพลงนี้ก็มีการจับรางวัลใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นน้องหนู
คนไทยรักชาติและศาสนา
อย่าลืมน้องจะเพิ่งกลับบ้านนะฮะ
เทิดองค์เจ้าฟ้า
เดี๋ยวจบเพลงนี้
ผู้ทรงเปรียมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณสยามใจบุญจะยิ้ม เสมอ
ก็พ่อแม่ช่าง
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่บ้าพี่บ้าเดี๋ยวก่อนค่ะต้องให้ต้นแบบที่ให้รางวัลเนี่ยขึ้นมาร้องด้วยเพราะว่าจะได้ดูว่ามันถูกต้องหรือว่าเหมาะสมหรือว่าสมเกียรติหรือเปล่าสำหรับน้องแป้งเนี่ยภูมิใจแล้วก็ถูกต้องแน่นอนแต่ว่าต้นคิดที่จะให้คะแนนแล้วก็เป็นกรรมการด้วยเนี่ยต้องมาเป็นต้นแบบสยามเมืองยิ้มให้กับเราคู่กับน้องแป้งบนเวทีเลยค่ะเชิญค่ะ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกกันนะบอกหนูหนูนะลูกเพลงสยามเมืองยิ้มเนี่ยหนูฟังกันแล้วนะหนูคิดว่ายังไงเราเกิดมาเป็นคนไทยนะคะในเนื้อเพลงนี้จะบอกหมดเลยนะคะ มันสื่อสารได้ดีมากๆเลยคนเราเกิดมาก็มีชาติมีศาสนามีพระมหากษัตริย์ขอให้ลูกๆและหลานจงตระหนักไว้นะลูกนะคะ
ค่ะ
คุณน้องเล่นอะไร
ก็ หนูว่าจะให้
ก็เดี๋ยวก็ร้องสู้เด็กไม่ได้แล้วคุณป้าก็จะอายแย่เลย
ก็ ก็ก็ก็สมควรเป็นอย่างยิ่งต้องอายค่ะเพราะว่าเด็กรุ่นนี้แล้ว สยามเมืองยิ้มอีกรอบนึงนะคะให้ต้นแบบเป็นคนขึ้นมาร้องคู่กับน้องคนนี้ละค่ะที่เป็นความภาคภูมิใจของเรานะคะเชิญค่ะ เชิญค่ะ อ้าวตบมือให้เป็นเกียรติหน่อยค่ะเป็นเกียรติหน่อยค่ะ ต้องมีลีลาไหมคะ ต้องมีต้องมีลีลาไหมคะ
ได้ได้ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
พี่บ้าลีลาประกอบเพลง
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย เป็นทาสใคร แต่มีน้ำใจล้นปริ่ม ทั่วโลกก้าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม
อารีวิวประกอบเพลง
เราควรกระยิมถึงความดีงาม
คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยหวงห้าม ข้าม ข้ามโขงที่น้ำคุณมาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มและรักตามที่ท่านต้องการ เรื่องชื่อ สยามมีแต่น้ำใจ เตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไร ให้ไทยเรา รานคนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานไทยเลี้ยง นั้นเนรคุณ
คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมนาบุญ
ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย
ท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ
สยาม
ใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ
ยังไม่จบนะคะยังไม่จบนะคะ
ไม่ใช่จะชมพี่เขา ก็ ไม่รู้ว่าอยู่รู้อย่างนี้ผมเปิดค่ายนะ
คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปรียงเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณสยามใจบุญยังยิ้มเสมอ
เป็นไงคะเป็นไงคะหางเครื่อง
โอ้ลีลา
เอาละค่ะ
มีแถมมีแถม
มีแถมเอาละค่ะมีแถมสมเกียรติสมศักดิ์ศรีแล้วก็สมฐานะในฐานะที่ขึ้นมาแล้วทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ไม่ต้องลงค่ะมี